สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกฎหมายกับธรรมะกับผมนายวรบุตรบุญมี ช่องทางที่จะมาเล่าสู่กันฟังในสองเรื่องสำคัญก็คือกฎหมายและก็ธรรมะนะครับ ช่วงนี้ก็มีข่าวนะเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมครับ บ่ว่าจะเป็นประเทศเกาหลีนะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าอัปเดตผู้เสียชีวิตก็ 154 คนนะครับ ความตายบ่รู้จะมาถึงเฮาตอนใดเนาะ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ได้กล่าวไว้แล้วนะครับ ว่าพวกเฮานี่หนีความตายบ่พ้น เฮ็ดจั่งใดในระหว่างที่เฮามีชีวิตอยู่ครับ เฮาจะมีชีวิตอยู่อย่างบ่ประมาท เพราะฉะนั้นแล้วเฮาต้องรู้ลมหายใจไว้นะครับ เพราะว่าความตายจะมาถึงเฮาตอนใดบ่รู้นะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้เว้าเกี่ยวกับเรื่องล้มละลายเปรียบเทียบกับคดีแพ่งนะครับ เกริ่นนำไปก่อนนะครับ อาจจะเว้าเร็วไปนิดนึง เฮามาทบทวนกันจักหน่อยนะครับ ก่อนที่จะเว้าเรื่องล้มละลายอีกนะครับ อ้าว เป็นหยังจึงครับ ยังบ่ตื่นดีปานใด ทบทวนกันนะครับ คดีแพ่งนะ เป็นคดีที่บุคคลกับบุคคลมาผูกพันกันนะครับ มาผูก ก็เลยมีผลเฉพาะบุคคลนั้นนะครับ บ่เกี่ยวกับคนอื่นนะครับ คนหนึ่งมีสิทธิเรียกร้องคือเป็นเจ้าหนี้ อีกคนหนึ่งเป็นลูกหนี้ มีหน้าที่ต้องใช้หนี้ให้เพิ่น ลูกหนี้บ่ใช้หนี้ เกิดการโต้แย้งสิทธิ์ เจ้าหนี้บ่มีอำนาจบังคับได้เอง ต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลนะครับ ให้ศาลพิจารณารับรองคุ้มครองตามสิทธินั้น เมื่อศาลพิพากษามาแล้วนะครับ ลูกหนี้อย่างผมเนาะ หน้ามึนบ่ยอมใช้หนี้เพิ่น ก็ต้องมีการบังคับคดีนะครับ อาจจะบังคับคดีโดยเจ้างานบังคับคดี กรมบังคับคดี หรืออาจจะบังคับคดีโดยตนเอง ก็หมายความว่าเป็นกรณีที่บ่อาจดำเนินการโดยเจ้างานบังคับคดี ก็เช่น กรณีไปร้องครอบครองปรปักษ์ ศาลมีคำพิพากษาให้ได้กรรมสิทธิ์โดยอายุความนะครับ ก็ต้องไปยื่นคำร้องที่เจ้างานที่ดินนะครับ เป็นกรณีที่บังคับเองนะครับ ส่วนกรณีที่ล้มละลายนะครับ ล้มละลายเป็นกรณีที่ลูกหนี้ครับมีหนี้สินล้นพ้นตัว คือหยังครับ คือมีทรัพย์สินบ่พอใช้หนี้เพิ่นนะครับ ถ้าเกิดเป็นบุคคลธรรมดาก็หนี้เกิน 1 ล้าน ถ้าเกิดเป็นนิติบุคคลแล้วหนี้เกิน 2 ล้านนะครับ พอเจ้าหนี้ยื่นคำร้อง หรือว่ายื่นฟ้องขอให้ลูกหนี้ล้มละลายนะครับ ประเด็นที่ศาลจะพิจารณาก็คือว่า ลูกหนี้มีทรัพย์สินพอที่จะชำระหนี้ให้กับทางโจทก์บ่นะครับ ถ้าเกิดว่าโจทก์นำสืบได้แล้วก็จำเลยนะครับ หรือว่าลูกหนี้บ่สามารถที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่ามีทรัพย์สินพอที่จะใช้หนี้ให้เพิ่นนะครับ ศาลก็อาจจะมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด พิทักษ์ทรัพย์ชั่วคราว มันจะมีผลต่างกัน แต่ว่านี่ผมจะบอกถึงเกี่ยวกับการพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดนะครับ การพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดนี่จะมีผลให้ทรัพย์สินทุกอย่างของ ลูกหนี้นะครับจะอยู่ในกระบวนการล้มละลายนะครับ แต่ว่าสถานะการเป็นบุคคลล้มละลายยังบ่เกิดนะครับ สถานะการเป็นบุคคลล้มละลายจะเกิดขึ้นในต่อเมื่อศาลมีคำสั่งให้เป็นบุคคลล้มละลายแล้วนะครับ แต่ว่าทรัพย์สินนั้นบ่สามารถจัดการได้ ต้องให้เจ้าพนักงานของรัฐนะครับ ที่มีชื่อว่าเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ครับ เพิ่นจะเป็นคนดำเนินการรวบรวมทรัพย์สินของลูกหนี้ เพื่อที่จะปันพูดชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ทั้งหลายนะครับ มันก็มีกระบวนการขั้นตอนของคดีล้มละลายอยู่ครับ ถ้าเกิดว่าเราเรียนในชั้นปริญญาตรีก็เรียนเป็นเทอมหนึ่งพู้นล่ะครับ ใช้เวลาพอสมควรอยู่ อันนี้ผมบอกคร่าวๆนะครับ แล้วก็จะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือการฟื้นฟูกิจการนะ การฟื้นฟูกิจการก็จะเป็นกรณีลูกหนี้นะครับ ที่เป็นนิติบุคคลนะครับ มีหนี้เกินล้านหนึ่งนะ มีหนี้เกินล้านหนึ่ง เพิ่นก็มองแล้วว่า เอ๊ะ กิจการมันทรงสิไปบ่รอดนะ จะไปต่อหรือจะพอส่ำนี้นะครับ อาจจะเป็นกรณีที่ลูกหนี้ขอฟื้นฟูกิจการเอง หรือว่าเจ้าหนี้ขอฟื้นฟูกิจการ คือยื่นคำร้องต่อศาลล้มละลายกลางนะครับ ขอให้มีการฟื้นฟูกิจการ ผลของการยื่นคำร้องขอให้ฟื้นฟูกิจการจะมีผลห้าม หรือว่าระงับบ่ให้เจ้าหนี้รายอื่นมาฟ้องร้องบังคับลูกหนี้ ลูกหนี้จะถูกการป้องกันนะครับ ถ้าภาษากฎหมายหรือภาษาที่เรียนกฎหมายเอิ้นว่า automatic stay ว่าซั่นเพิ่นว่า ก็คือว่าเจ้าสิมาฟ้องร้อง มาบังคับให้ข้อยชำระหนี้ยังบ่ได้เด้อ ตอนนี้ข้อยยังบ่พร้อม ข้อยสิมาหาคนมาซ่อยปรับปรุงโครงสร้างองค์กรของข้อยนะ เพื่อที่จะหาคนเขาเรียกว่าผู้บริหารแผน ผู้ทำแผนครับ ในระหว่างนี้ก็เลยต้องโยไว้ก่อนนะ เพิ่นก็สิให้ทางฝ่ายเจ้าหนี้ทั้งหลายนะครับ มายื่นคำขอรับชำระหนี้ หนี้มีเท่าใดเจ้ายื่นเข้ามา เดี๋ยวสิมีผู้พิจารณาว่า เอ๊ะ จัดสรรปันส่วนทรัพย์สินของลูกหนี้มีหลายส่ำใด ปันพูดกันหลายปานใด คือมื้อนี้ครับ วันที่ 1 พฤศจิกายนครับ เป็นมื้อแรกที่กรมบังคับคดีเพิ่นเปิดช่องทางให้เจ้าหนี้คดีของสินมั่นคงประกันภัยนะครับ ยื่นคำขอรับชำระหนี้ ในส่วนมากจะเป็นเรื่องหยังครับ เรื่องประกันภัยโควิดนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของกรณีการขอฟื้นฟูกิจการ เพิ่นยังบ่ได้มีหนี้สินล้นพ้นตัวครับ เพิ่นเกรงว่าจะบ่สามารถชำระหนี้ตามกำหนดได้ บ่แม่นเกรงครับ คือว่าชำระหนี้ตามกำหนดบ่ได้ เพิ่นก็เลยมายื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการ เพื่อให้ขอโอกาสที่จะนำเงินมาชำระหนี้ให้กับลูกค้าเพิ่น โดยในขณะเดียวกันขอให้ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายก่อนครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการขอฟื้นฟูกิจการนะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะสงสัย เอ๊ะ เพิ่นล้มละลายบ่ เพิ่นคือมาขอฟื้นฟูกิจการครับ การขอฟื้นฟูกิจการตามกฎหมายใหม่เพิ่นเพิ่งแก้ประมาณปี 2561 นี่ครับ คือว่าแม้ว่าจะยังบ่ล้มละลาย บ่มีสภาพ มีทรัพย์สิน หนี้สินล้นพ้นโต เพิ่นก็สามารถที่จะขอฟื้นฟูกิจการได้ ถ้าเกิดว่าบ่สามารถชำระหนี้ตามกำหนดได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องล้มละลายพอคร่าวๆครับ มาเว้าสู่กันฟังนะครับ ส่วนจริงๆแล้วรายละเอียดมีหลายกว่านี้ครับ อันนี้ผมมาเว้าภาพรวมให้ฟังนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ ต้องไปขอเวลาศึกษาอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับการฟื้นฟูกิจการสู่กันฟัง พร้อมทั้งเรื่องล้มละลายนะครับ ในส่วนของเรื่องล้มกับฟื้นฟูก็สิเว้าประมาณนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็อาจจะมาย้อนกลับมาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคดีแพ่งนะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอารถเข้าไฟแนนซ์ เรื่องเช่าซื้อนะ เรื่องใกล้ตัวเฮาเนาะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวอีกจักหน่อย เรื่องคดีอาญาก็มีหลายเรื่องที่ทันได้เว้านะครับ วิธีพิจารณาความอาญาก็หลายอย่างที่ยังบ่ได้เว้า พวกฟ้องคดี อำนาจสืบ อำนาจจับ กรณีออกหมายจับเป็นจั่งใดเนาะนี่ครับ อันนี้ก็น่าสนใจ เดี๋ยวก็สิพยายามหาเรื่องที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ปิดท้ายกันเช่นเคยนะครับ อันนี้เพิ่นบอกว่าความเพลินใดในรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ความเพลินนั้นเป็นอุปาทาน ความเพลิน เฮาก็รู้อยู่เนาะ ความเพลินคือหยังครับ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ก็คือหยังครับ ขันธ์ห้า มันเป็นกระบวนการอย่างหนึ่งที่พระพุทธเจ้าเพิ่นนั่งเพิ่นก็พิจารณาหาบัญญัติศัพท์ที่จะมากำหนดอาการนี้คือขันธ์ห้านะครับ เมื่อเกิดความเพลินปุ๊บ มันก็เกิดความตั้ง อุปาทานเป็นการตั้งขึ้น มันก็เกิดภพ เกิดชาติ เกิดทุกข์เกิดไปตามกระบวนการของปฏิจจสมุปบาท เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อความเพลินเกิดขึ้นปุ๊บ ถ้าเกิดเฮารู้ลมหายใจว่า เฮากำลังเพลินอยู่ครับ มีสติอยู่กับมัน เฮาก็จะละความเพลินนะครับ แล้วก็มีสติทำในสิ่งกำลังทำอยู่ หาลางเทื่อเฮ็ดงานอยู่นะครับ คิดฮอดสิ่งนั้น คิดฮอดสิ่งนี้ เอ้ย สิกินข้าวเที่ยงกับหยังวะ ตอนแลงสิเฮ็ดหยังน้อ ไปละ สติสมาธิบ่อยู่ละ อาจจะเกิดผลกับการทำกิจการนั้นๆอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็มาละความเพลินนะครับ เฮ็ดหยังอยู่ก็พยายามตั้งใจเฮ็ด รู้ลมหายใจครับ เป็นปฏิปทา หรือเป็นหนทางที่สะดวกรวดเร็ว ง่ายที่สุดก็คือ รู้ลมหายใจครับ หายใจเข้าออก หายใจเข้า หายใจออก สั้นยาว สั้นยาวก็รู้นะครับ อันนี้ครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ให้เฮาบ่ประมาทครับ แล้วก็อาจจะเป็นการพิจารณามรณสติ ก็คือว่าพิจารณาความตายอยู่เนืองๆนะครับ อันนี้ก็ขอฝากไว้เนาะนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจในส่วนข้อกฎหมายอื่น แล้วก็ธรรมะที่นำมาเสนอตรงนี้ก็ขอฝากติดตามเนาะในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ